สวัสดีแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันศึกแดงเดือด ระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในคืนวันพรุ่งนี้ ในฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลบุกมาจะเอาชนะที่นี่ได้ถึง 5-0 ก่อนจะกลับไปย้ำแค้นได้อีกครั้งที่สนามแอนฟิลด์ 4-0 เรียกได้ว่าถล่มแบบไปกลับถึง 9-0 กันเลยทีเดียวทำเอาบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายต่างก็แฮปปี้ไปตามๆกัน อย่างไรก็ตามเจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตปะการังระดับตำนานของทีมเราก็ออกมาเตือนเลยว่าในการแข่งขันซีซั่นใหม่นี้มันจะไม่ง่ายเหมือนเดิม แต่ยังคงเชื่อว่าทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์จะกลับออกมาพร้อม 3 คะแนนได้ ผมคิดว่าผลการแข่งขันเหล่านั้นค่อนข้างจะประหลาดเลยนะ คาร์ราเกอร์กล่าว ปกติแล้วคุณไม่ได้เอาชนะคู่แข่งได้ 4-0 หรือ 5-0 อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อเรามองย้อนกลับไป มันจึงเป็นความรู้สึกที่ว้าวมากเลยนะ ผมคิดว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ ขอแค่ทีมคว้า 3 คะแนนได้ก็พอใจแล้ว สถิติของเยอร์เก้น คล็อปป์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ไม่ได้ดีมากมาย เมื่อฤดูกาลที่แล้วมันสุดยอดก็จริง แต่การไปเยือนที่นั่นมันเป็นงานที่ยากเสมอ การต้องมาลงเล่นกับเกมคู่ดึกมันเป็นบรรยากาศที่ดีกว่าสนามอื่นๆ แม้ว่าแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะผิดหวัง แต่มันเป็นเกมที่ยากจริงๆสำหรับลิเวอร์พูล แม้กระนั้นผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นหรอกนะ ต่อให้ต้องมาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด พวกเขาก็จะเน้นการครองบอล และหากทำเช่นนั้นมันก็มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะ แม้ว่าจะไม่ใช่เกมที่ง่ายเลย ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะได้ แต่ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก เราจะชนะ 2-1 ผมคิดว่ายูไนเต็ดเองอาจจะทำประตูได้จากบรรยากาศในสนาม ลิเวอร์พูลจะต้องดันเกมขึ้นมาสูง ทำให้แรชฟอร์ดจะสามารถใช้ความเร็วได้ และพวกเขาก็ยังมีมาร์ซิยาลที่กลับมาฟิต ต้องยอมรับว่าแนวรับของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้ง 3 เกมที่ผ่านมา รวมถึงตั้งแต่การแข่งขันในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์เป็นต้นมาเลย ฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นการเปิดโอกาสให้กับคู่แข่งในการโจมตีเข้ามาได้ ผมคิดว่ายูไนเต็ดจะยิงประตูได้ แต่ลิเวอร์พูลจะทำได้ดีมากพอที่จะยิงได้สัก 2 ประตูและคว้าชัยชนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภายนอกถึงการตัดสินใจในตลาดซื้อขายนักเตะของเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้ไม่สู้ดีนักกับการเสมอกับฟูลแลมและคริสตัลพาเลซใน 2 เกมแรกยังควานหาชัยชนะไม่เจอทำให้มีแต้มตามหลังทางจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น 4 คะแนนแล้ว นั่นทำให้พอล เมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ออกมาฟันธงลงมาเลยว่ามันเป็นเพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดของพวกเขาในเรื่องการขายนักเตะคนสำคัญอย่างทางซาดิโอมาเน่ออกไป ทั้งนี้เจ้าตัวแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายทีมไปหาความท้าทายใหม่ๆทำให้สุดท้ายแล้วสโมสรตัดสินใจอนุมัติการย้ายทีมของเขาไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกได้สนนราคาในเบื้องต้น 30 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 5 ล้านปอนด์ ก่อนที่มาเน่จะไประเบิดฟอร์มเทพกับต้นสังกัดใหม่ได้ในทันทีเมื่อเขาทำไปแล้ว 2 ประตูจาก 3 เกมแรกในการแข่งขันทุกรายการให้กับยอดทีมแห่งแคว้นบาวาเรีย อันที่จริงแล้วก่อนหน้านี้เมอร์สันก็เคยออกมาวิจารณ์การตัดสินใจที่ขายมาเน่ออกไปแล้วมาครั้งหนึ่งและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้กลับมาตอกย้ำเรื่องนี้เป็นหนที่ 2 ผมเคยพูดมาก่อนแล้วและผมจะขอพูดมันอีกครั้งเมอร์สันกล่าว การปล่อยตัวซาดิโอมาเน่ออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปคือความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงของลิเวอร์พูล ทำไมถึงขายเขาออกไปด้วยค่าตัวแค่ 30 ล้านปอนด์ในขณะที่คุณสามารถที่จะเลือกเก็บเขาเอาไว้ใช้งานได้อีก 1 ปีเพื่อต่อสู้ลุ้นแชมป์ในการแข่งขันทุกรายการเหมือนที่พวกเขาทำได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลที่แล้วไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะและความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง เมื่อทีมของเรากำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับมอยเซส ไซเซโดมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางไบรตันจนถึงขั้นที่สื่อหลายสำนักต่างก็หันมาเล่นประเด็นข่าวนี้กันใหญ่โตในรอบ 2 วันที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามทางไบรตันเองก็ปล่อยตัวนักเตะแกนหลักสำคัญออกไปแล้วหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นมาร์ค คูคูเรยาที่ย้ายไปอยู่กับเชลซี และอีฟวิซูมาที่อำลาสโมสรไปอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ นั่นทำให้พวกเขาไม่มีความคิดจะปล่อยตัวนักเตะคนไหนออกไปอีก โดยเฉพาะในรายของไซเซโดที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวตายตัวแทนของบิสซูมาในแผงกองกลางของทีม ขณะเดียวกันตัวของดาวเตะวัย 20 ปีเองก็ยังมีสัญญายาวกับทางไบรตันไปจนกระทั่งปี 2025 ทำให้พวกเขาไม่อยู่ในสถานการณ์ที่ถูกกดดันให้ต้องรีบขายเขาออกไป แม้กระนั้นพวกเขาก็ได้เปิดช่องเอาไว้ด้วยเช่นกันว่าอาจจะเปลี่ยนจุดยืนดังกล่าวได้ หากมันมีข้อเสนอมหาศาลที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้เข้ามา เพื่อนำเงินเหล่านั้นกลับไปลงทุนใหม่กับนักเตะ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางสตูดิโอฟุตบอลสื่อจากประเทศเอกวาดอร์บ้านเกิดของนักเตะก็ได้รายงานข่าวออกมาว่าค่าตัวที่ 50 ล้านยูโรหรือราว 42.3 ล้านปอนด์จะเพียงพอต่อการพรากตัวเขาไปจากไบรตัน ขณะที่ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์เองก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอตามตัวเลขดังกล่าวเพื่อเร่งปิดดีลกับนักเตะให้ได้ทันก่อนตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ Token Travel Thailand ชวนคุณไปชมเกมถึงประเทศอังกฤษกับ 5 แมตช์ใหญ่ พร้อมเซเลบและยูทูบเบอร์ชื่อดัง เริ่มแมตช์แรกปะทะแมนซิตี้ 13-20 ตุลาคม พร้อมน้องกิฟจังสุดสวย ส่วนใครอยากไปดูบอลกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ก็ร่วมเดินทางไปพร้อมกันได้ ในวันที่ 19-26 มกราคม ในเกมฟาดแข้งกับเชลซี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับสุดพิเศษหากบอกว่ามาจากช่อง Sir-Oh จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกคนละ 5,000 บาทด้วยครับ ไหนๆก็เปิดประเด็นเรื่องโอกาสการย้ายทีมของทางมอยเซส ไซเซโดมาอยู่กับสโมสรของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกัน มันล่าสุดมันไม่ได้มีแค่สโมสรของเราทีมเดียวที่ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ แต่คู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลต่างก็ให้ความสนใจอยู่ด้วย แม้กระนั้นแฟนบอลตาดีก็จับสังเกตเห็นพฤติกรรมของนักเตะที่ตีความได้ว่าเจ้าตัวพร้อมจะย้ายออกจากไบรตันแล้วโดยเช่นเดียวกัน หลังเห็นเขาไปกดไลค์ในทวีตข่าวเรื่องการย้ายทีม ในทวีตดังกล่าวมีข้อความว่ามอยเซส ไซเซโดกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ของอังกฤษ คุณคิดว่าจุดหมายปลายทางใดคือสโมสรที่ดีที่สุดของเขา พร้อมกับโพสต์รูปการ์ตูนของไซเซโดในเสื้อของไบรตันขณะยืนมองชุดแข่งของ3สโมสรที่ให้ความสนใจในตัวเขาซึ่งการที่เจ้าตัวเข้ามากดไลค์โพสต์นี้ก็ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่ามันเป็นการส่งซิกเป็นนัยของนักเตะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเมื่อวานนี้ทางโคเซ่อัลเบโตโมเลสตินานักข่าวชื่อดังชาวเอกวาดอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเจ้าตัวไม่อยากจะย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมุ่งมั่นกับทางลิเวอร์พูล เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์ถึงการแข่งขันเกมแดงเดือดกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนวันพรุ่งนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 มันได้เกิดเหตุการณ์ที่แฟนบอลของ Red Devil ออกมาประท้วงตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรจนทำให้การแข่งขันไม่สามารถดำเนินได้และในหนนี้พวกเขาก็มีแฟนบอลที่จะออกมาประท้วงอีกกับผลงานที่ตกต่ำของทีม ทว่าคล็อปก็หวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายแบบนั้นขึ้นมาอีกแต่หากเป็นเช่นนั้นมันก็สมควรจะตัดสินให้ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และยก3คะแนนให้กับลิเวอร์พูลแบบอัตโนมัติ เราได้เตรียมแผนการเอาไว้ไหมนะหรอหากแข่งขันเกมนี้ไม่ได้เราก็จะขึ้นรถบัสกลับบ้านยังไงล่ะคล็อปกล่าวแต่ผมหวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะเพราะถ้ามันเกิดขึ้นซ้ำอีกเราก็ควรจะได้3คะแนน เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์นี้หากมันเกิดขึ้นและแฟนบอลไม่อยากให้เกมแข่งขันได้เราก็ไม่สามารถจะไปจัดโปรแกรมใหม่แล้วเอาไปแทรกในช่วงที่เราต้องแข่งขันกันแบบเยอะแยะอยู่แล้ว ผมหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้เลยจริงๆมันมีคนบอกกับเราว่าทุกอย่างจะโอเคดังนั้นเราจะไปที่นั่นเพื่อเล่นฟุตบอลจากนั้นก็กลับบ้าน ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้แข่งขันไม่ได้ไม่ว่าจะกับสโมสรใดพวกเขาก็ควรจะได้3คะแนนเพราะมันไม่ใช่ความผิดของพวกเขาพวกเขาต้องเตรียมตัวอย่างหนักเพื่อการแข่งขันนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ